เดินชิลเสาร์อาทิตย์ส่องตลาดนัดหนังสือ โปสเตอร์แผ่นละ 5 บาท ช้อปปิ้งใต้ผ้าใบ ดูดอกไม้ประดับ ที่พูดมาทั้งหมดนี้พอจะนึกออกไหมครับว่า ผมเนี่ยพูดถึงอะไร ใช่แล้วละครับ ที่ผมกำลังพูดถึงอยู่นี้ก็คือ ตลาดนัดสนามหลวงนั่นเอง สนามหลวงเมื่อเอ่ยถึงชื่อนี้แล้วหลายๆ คนคงชินตากับภาพเก่าของสนามหลวง ในลักษณะเป็นสถานที่จัดงานสำคัญต่างๆ ของประเทศ โดยเฉพาะงานพระราชพิธีต่างๆ แต่เคยรู้กันไหมครับว่า ก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปประมาณ 70 กว่าปีก่อนเนี่ยสนามหลวงก็คือสารตั้งต้นที่ทำให้เกิดตลาดนัดจตุจักรในปัจจุบัน รวมถึงยังเป็นตลาดนัดแห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทย ที่รวบรวมหนังสือแทบจะทุกประเภท ทั้งเก่าและใหม่ รวมถึงตำราเรียนทั้งในและนอกหลักสูตร แมกกาซีนต่างประเทศ พจนานุกรม หนังสืองานศพ หรือแม้กระทั่งหนังสือปกขาวผิดกฎหมายที่นี่ก็มีขายด้วยนะครับ และในวันนี้เพลินดีมีตำนาน เลยจะขอพาทุกท่านย้อนกลับไปดูถึงต้นกำเนิดของตลาดนัดในอดีต ว่ามีจุดเริ่มต้นมาได้อย่างไร รวมถึงตลาดนัดสนามหลวงเนี่ยว่ามีที่มาอย่างไร ถ้าพร้อมกันแล้วไปฟังกันครับ และก่อนที่เราจะไปเพลินกับเนื้อหาของเราในวันนี้ ขอขอบคุณ SIA หรือสยามอินเตอร์การประมูล ศูนย์รวมรถมือสองที่ใหญ่ที่สุด มีรถเข้าใหม่มากกว่า 4,000 คันต่อเดือน การันตีด้วยยอดขายกว่า 400,000 รายการ มาพร้อมกับบริการสินเชื่อ ออกรถเริ่มต้นที่0 บาท ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดี อย่าลืมนะครับ ซื้อรถมือสองทุกครั้ง ต้องที่สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับตลาดนัดกันก่อนนะครับว่าคืออะไร โดยทั่วไปแล้วตลาดเนี่ยก็จะมีหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นตลาดน้ำตลาดบก ตลาดสด หาบเร่แผงลอย ส่วนตลาดนัดก็อาจจะไม่ได้แตกต่างกับตลาดทั่วไปมากนัก แต่จะมีความพิเศษอยู่ที่การกำหนดเวลาในการนัดการซื้อขายกัน และจากข้อมูลจากราชบัณฑิตยสถานได้ให้ความหมายของตลาดนัดเอาไว้นะครับว่า ที่ชุมนุมเพื่อซื้อขายของต่างๆ ซึ่งมิได้ตั้งอยู่ประจำจัดให้มีขึ้นเฉพาะในวันหรือสถานที่ที่กำหนดเท่านั้น โดยรูปแบบของตลาดนัดเนี่ยก็เคยมีผู้อธิบายเอาไว้นะครับว่า เหตุผลของการเกิดตลาดนัด เนื่องจากวิถีของชาวไทยเรานั้นเนี่ยชอบอยู่กันเป็นหมู่คณะ และรักความสะดวกสบาย ไม่ชอบที่จะต้องเดินทางไปซื้อขายแลกเปลี่ยนกันไกลบ้าน จึงทำให้เกิดกลุ่มคนที่นัดกันเป็นกลุ่ม เพื่อแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการกัน โดยจัดเป็นการชุมนุมเพื่อแลกเปลี่ยนสิ่งของหรือว่าซื้อขาย ซึ่งต่อมานั้นจะเรียกว่าตลาดนัดนั่นเองแหละครับ ทีนี้ผมขอย้อนกลับไปในสมัยสุโขทัยซึ่งมีข้อสันนิษฐานของการเกิดตลาดนัดเอาไว้นะครับว่า ณตอนนั้นเนี่ยมีตลาดประสานที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในตลาดนัดสมัยนั้น ส่วนสมัยอยุธยาเนี่ยก็จะมีตลาดนัดทั้งบกและน้ำรวมถึงตลาดป่า และที่เรียกตลาดป่านั้นก็เป็นเพราะว่าคนป่าเขาเวลาเข้ามาค้าขายกับคนเมืองเนี่ยก็จะนำสินค้ามาวางขาย เหมือนเป็นการนัดหมายกันที่ตลาดแห่งนี้ ตอนเช้าเนี่ยขายครั้งหนึ่ง และตอนเย็นอีกครั้งหนึ่ง ส่วนตลาดนัดสมัยธนบุรีก็มีลักษณะเช่นเดียวกันกับสมัยอยุธยา แต่จะมีขนาดที่เล็กกว่า เป็นตลาดที่เรียกกันว่า ตลาดสายหยุด เปิดขายตั้งแต่เช้าจนถึงช่วงสาย แล้วกลับมาเปิดใหม่ในตอนบ่ายจนถึงเย็น ส่วนสมัยรัตนโกสินทร์มีตลาดนัดกระจายทั่วไปอย่างเช่น ตลาดนัดบริเวณปากคลองตลาดรวมถึงท่าเตียน สินค้าเนี่ยจะเป็นข้าวของเครื่องใช้ต่างๆสำหรับบรรดาข้าราชการสำนักโดยเฉพาะ และในบริเวณอื่นๆเนี่ยก็จะมีตลาดนัดอย่างเช่น ตลาดนัดของคนจีนแถวตลาดน้อย ตลาดนัดของคนเขมร คนยวน แถวคลองพดุงกรุงเกษม และตลาดนัดของพวกฝรั่งแถวบางรัก บางคอแหลมนั่นเองล่ะครับ ทีนี้เรามาดูต้นกำเนิดของตลาดนัดสนามหลวงกันหน่อยครับ ย้อนกลับไปเมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่2ปะทุขึ้น เกิดภาวะข้าวยากหมากแพง ประชาชนนั้นหาซื้อข้าวของเครื่องใช้กันยากลำบาก รวมถึงเกษตรกรนั้นก็เดือดร้อน จอมพลป.พิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรีณสมัยนั้น ก็เลยจัดให้มีตลาดนัดส่งเสริมอาชีพกสิกรรมและเกษตรกรรม โดยจัดขึ้นที่ศาลาเทศบาลนครกรุงเทพ แต่ก็ไม่เป็นที่นิยมมากนักนะครับ เพราะประชาชนเนี่ยก็มาจับจ่ายใช้สอยกันในช่วงเช้าเท่านั้น พอในช่วงสายถึงบ่ายนั้นก็ไม่มีคนแล้ว และสินค้าที่ซื้อขายกันในช่วงแรกนั้นเนี่ยก็ยังไม่มีสินค้าจากต่างจังหวัด และจากสวนใกล้เคียง แต่มักจะเป็นของกินซะมากกว่า แต่ถึงอย่างนั้นแล้ว ต่อมาตลาดนัดนั้นก็เริ่มเป็นที่นิยมมากยิ่งขึ้น จากการที่มีสินค้าหลากหลายมาขายเพิ่ม สถานที่นั้นก็เริ่มแผ่กระจายออกไป จนศาลาเทศบาลนครกรุงเทพนั้นเริ่มคับแคบ ก็เลยทำการย้ายไปที่สนามหลวง จนกลายเป็นตลาดนัดที่หลายๆคนนั้นรู้จักก็คือ ตลาดนัดสนามหลวงนั่นเองล่ะครับ โดยตลาดนัดสนามหลวงเปิดเป็นครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. 2491 แต่ทว่าปีต่อมาทางการนั้นก็ต้องการใช้พื้นที่สนามหลวง ก็เลยมีการย้ายตลาดนัดไปอยู่ในพระราชอุทยานสรานรม และปรากฏว่าตลาดนัดได้รับความนิยมสูงมาก จนต่อมากระทรวงการต่างประเทศ ซึ่งเดิมทำการอยู่ที่พระราชวังสรานรม ก็ได้มีการร้องเรียนเรื่องกลิ่นสารพัดกลิ่นที่มันส่งเข้าไปถึงกระทรวง รวมถึงพันไม้เนี่ยก็เฉาตายไปมาก เพราะการจัดการที่ไม่ถูกสุขลักษณะ มีการราดน้ำร้อนลงไปบ้าง น้ำก๋วยเตี๋ยวบ้าง น้ำล้างหม้อบ้าง และในที่สุดปีพ.ศ. 2500 ตลาดนั้นก็ย้ายออกมาจากพระราชอุทยานสรานรม มาอยู่บริเวณด้านนอก ด้านถนนราชินี บริเวณคลองหลอด แต่ในช่วงหลังนั้นปรากฏว่า เพิงที่สร้างมานั้นบดบังทัศนียภาพ ดูไม่งดงาม จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นายกรัฐมนตรีณขณะนั้นเนี่ยก็เลยให้ย้ายตลาดนัดนี้เนี่ยกลับไปอยู่ยังสนามหลวงตามเดิม ในปีพ.ศ. 2501 โดยณตอนนั้นเนี่ยก็มีผู้ค้าอยู่ประมาณ 300-400 ราย ก่อนที่จะเพิ่มขึ้นตามความนิยมของตลาดนั่นเองแหละครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าณยุคนั้นเนี่ยตลาดนัดสนามหลวง ถือว่าเป็นตลาดยืนหนึ่งที่เรียกได้ว่า มีครบแทบจะทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า อาหาร สัตว์เลี้ยง ของหายาก ของเก่า เรียกได้ว่าถ้าอยากได้อะไรแล้วเนี่ย ที่นี่ก็จะมีตอบโจทย์ให้ครบครันกันเลยทีเดียว แล้วในเวลาต่อมาเมื่อเห็นว่ามีผู้ค้าเพิ่มมากยิ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ก็เลยมีนโยบายเพิ่มตลาดนัดที่เรียกว่า 4 มุมเมือง เป็นตลาดนัดจัดหมุนเวียนกันตลอดทั้งสัปดาห์ก็คือ วันจันทร์ ตลาดนัดท่าเรือ BI ริมถนนเจริญกรุง วันอังคาร ตลาดนัดที่ถนนสังคโลก ข้างวชิรพยาบาล วันพุธ ตลาดนัดที่ถนนพระราม 5 หน้าทำเนียบรัฐบาล วันพฤหัสบดี ตลาดนัดที่คลองเตยสะพานดำ และวันเสาร์อาทิตย์ก็คือ ตลาดนัดสนามหลวง และสวนลุมพินีนั่นเองแหละครับ จากนั้นเมื่อเวลาผ่านไปก็ได้มีการยกเลิกตลาดนัดแบบหมุนเวียน และให้คงเหลือเพียงตลาดนัดสนามหลวงเพียงแห่งเดียวเท่านั้น จนกระทั่งกรุงเทพมหานคร ได้เตรียมใช้พื้นที่สนามหลวง จัดงานเฉลิมฉลองสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ 200 ปี จึงได้ปิดตลาดนัดสนามหลวงลง ตั้งแต่วันที่ 2 มกราคม ปีพ.ศ. 2525 เป็นต้นมา แล้วย้ายตลาดนัดนี้มายังสวนจตุจักรที่ยังเปิดค้าขายกันอยู่จนถึงปัจจุบันนั่นเองล่ะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าตลาดนัดในช่วงหลังนี้เนี่ยได้รับความนิยมและขยายตัวกันมากยิ่งขึ้น มีอยู่แทบจะทั่วทุกมุมเมือง โดยเฉพาะในย่านธุรกิจ หรือใกล้สถานที่ราชการ รวมถึงยังมีรูปแบบของตลาดนัดยุคใหม่อย่างการจัดแสดงสินค้าขนาดใหญ่อย่างเช่น Impact เมืองทองธานี ไบเทคบางนา หรือศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์หรืออีกรูปแบบหนึ่งก็คือ ถนนคนเดินหรือ Walking Street ที่ผสมผสานตลาดนัดเข้ากับการท่องเที่ยวและวัฒนธรรมนั่นเองนะครับ ดังนั้นเราปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่า ตลาดนัดกลายเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตของคนไทย ไม่ว่ายุคสมัยจะเปลี่ยนไปแค่ไหน ตลาดนัดก็ยังคงพัฒนาและคงอยู่กับเราเสมอ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ชอบตลาดนัดไหนเป็นพิเศษ หรือมีตลาดนัดไหนที่ชื่นชอบ และมีความทรงจำดีๆกันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ และถ้าคุณชอบเรื่องเล่าที่ทั้งสนุกและได้ความรู้แบบนี้ คุณสามารถสนับสนุนช่องของเรา โดยการกด Subscribe กดไลค์ คอมเมนต์พูดคุย แสดงความคิดเห็น และแชร์คลิปนี้เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับ และอย่าลืมติดตามร้านเพลินสโตร์ของเรา เพื่อรับส่วนลดและเลือกซื้อสินค้า Exclusive มากมาย จากช่องของเรากันด้วยครับ